สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันครับที่ผมรอคอยครับผม เพราะว่าครับรัฐบาลได้ประกาศออกมาแล้วว่าจะเริ่มจ่ายเงิน 5,000 บาทล็อตที่ 2 ให้ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือในวันที่ 13 เมษายนนี้เองนะครับผม วันนี้ครับตอนเช้าผมก็เลยเข้าไปเช็คตามเว็บครับผมเว็บข่าวออนไลน์ต่างๆครับว่า ในเว็บนั้นนะครับข่าวได้บอกอะไรบ้างนะครับแล้วก็หลายๆเว็บนะครับหลายๆข่าวออนไลน์นะครับก็ได้บอกมาว่าให้เช็ควันนี้เลยครับเพราะว่า ทางรัฐบาลนะครับโอนเงินเราไม่ทิ้งกันให้อีก 300,000 รายครับผม โดยที่ในข่าวนะครับบอกว่าความคืบหน้ากรณีรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 นะครับ รอบแรกนะครับจ่ายไปแล้ววันที่ 8 ถึงวันที่ 10 เมษายนนะครับจำนวน 1.4 ล้านคนครับจาก 1.6 ล้านคน แล้วก็สำหรับวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ กระทรวงการคลังแจ้งว่างดการโอนเงินครับผมด้วยว่าเป็นวันหยุดนะครับแต่จะกลับมาโอนเงินอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 13 เมษายนและวันที่ 14 เมษายนรวมอีก 600,000 คนครับหรือจ่ายวันละ 300,000 คนทั้งนี้จ่ายเงินเริ่มตั้งแต่เวลา 01:00 นครับไหนลงมาดูอีกเว็บหนึ่งสิอีกเว็บหนึ่งครับมีหน้าการเช็คเงินให้ด้วยครับผมถ้าอย่างนั้นนะครับเราไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวผมลองเช็ค สถานะ การลงทะเบียนมาตรการเยียวยาของผมบ้างดีกว่าครับมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนครับลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 นะครับเรามาคลิกตรงนี้เลยตรวจสอบสถานะ และเราก็ ใส่ข้อมูลของเราไปนะครับเลขที่บัตรประชาชนหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็เป็นวันเกิดครับ ของผมออกมาเป็นแบบนี้ครับ แล้วของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวมาแชร์กันที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับว่าเพื่อนๆนะครับ สถานะการลงทะเบียนเป็นยังไงบ้าง คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ